สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง เอ่อพระ ที่เป็นทำมาจากหินเผานะครับ ซึ่งมีอยู่ กี่แห่งไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเท่าที่พบจริงๆเท่าที่ตรวจสอบตอนนี้มีอยู่กรุเดียวครับ คือกรุพระรอดมหาวันนะฮะ แล้วก็มีอยู่ สามแบบด้วยกันนะฮะแบบที่หนึ่งก็คือ พระนางสิกขีนะฮะพระนางสิกขีนี่ก็เป็นพระหินเผานะฮะมีความแข็งเท่ากับหินนะครับสามารถกรีดกระจกได้นะครับ มีลักษณะการ เอ่อ เกิดสนิมนะฮะแบบเดียวกับหินนะฮะเกิดสนิมที่ผิวแบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ องค์ที่สองเนี่ยครับนี่ก็คือ รูป ฤาษีนารอดนะครับฤาษีนารอดนี่ก็เหมือนกันนะครับมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ลักษณะของความแข็งเป็นหินนะครับมีสนิมอยู่ที่ผิวนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือ พระรอดมหาวันนะครับ นี่ฮะนี่ก็มีลักษณะ ของ เนื้อเป็นหินเผา เหมือนกันนะครับแต่สำหรับกรุอื่นที่อ้างว่าเป็นดินเผาหรือ เป็นวัสดุอื่นๆนะฮะ พวกนั้นจะ ไม่แข็งเท่ากับ เนื้อหินนะฮะและลักษณะการเกิดสนิมหรือว่าการผุกร่อนอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็จะเกิดลักษณะการงอกของ ดินดิบนะฮะเช่นน้ำมันหรือปูนนะครับกรณีของพวก ดินเผานะครับเอ้ไม่ใช่ดินดิบนะครับ ทีนี้ในกลุ่มนี้เนี่ย จะไม่มีลักษณะของปูน ผสมอยู่ในเนื้อเลยนะครับ จะมีลักษณะของหิน และผุกร่อนนะครับ นะฮะ ซึ่งจะทำให้เกิดลักษณะของ การกร่อนแบบ แบบผิวหินนะครับแล้วก็มี สนิมเกิดขึ้นในบริเวณที่มีการกร่อนนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับเป็นลักษณะของเนื้อหินนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะใช้หินเป็นตัว อ้างอิงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของพระนางสิกขีนะ ซึ่งเราก็ใช้ ลักษณะของหินนะครับ มาดูลักษณะสนิมของพระนางสิกขีก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ลักษณะสนิมแดงๆอย่างนี้ครับ มีความแข็งมากครับแข็งเป๊กเลยครับไม่ใช่แข็งแบบดินนะฮะแข็งแบบหินเลยครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ไม่ใช่ดินเผานะครับเป็นหินเผานะครับระดับความแข็งเท่ากับหินครับไม่ใช่เท่าความแข็งเท่ากับดินเผาหรือว่าเท่ากับดินดิบนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือความ ข้อมูลเดิมที่ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะฮะจึงคิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยน การเรียกนะครับว่าพระเหล่านี้เป็นพระหินเผามากกว่าที่จะเป็นดินเผานะครับ นะ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะบรรยาย ลักษณะคร่าวๆของหินเผานะฮะในแต่ละองค์ในสามองค์นี้นะครับ ดังนี้นะครับ องค์นี้เนี่ย ลักษณะของเนื้อเขาเนี่ยนะจะออกเป็นสนิม นะครับเป็นตัวยุ่ยผุ มีมีฉ่ำของสนิมอยู่ด้านนอกนะครับ นะฮะแล้วก็มีสนิม เกิดขึ้นแล้วก็มีความแห้งความพรุนอยู่ในเนื้อครับ นี่ฮะลักษณะของหินจะกร่อนแบบนี้นะครับ นะฮะลองดูนะครับ เนี่ยแตกต่างกันเลยจากพวกกลุ่ม ดินเผาหรือว่าหินดินดิบนะครับ อันนี้หินเผานี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดูลักษณะนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเราซูมเข้าไปเราไปดูเรื่อยๆนะฮะเราจะเห็นลักษณะของ ความผุยุ่ยแบบเดียวกับ หินนะครับ เราสามารถจะใช้หิน พวกกลุ่มหินอัคนีนะครับเป็นต้นแบบในการดู เนื้อพวกนี้ได้ ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะวัสดุเดิมที่เขาใช้มาก็เป็นพวกเนื้อหินนะเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็จึง เนี่ยลักษณะการผุของหินครับ นะผมจะคลิกดูให้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็มีลักษณะอย่างนี้ตอนนี้ในกรณีของ ฤาษีนารอดก็เหมือนกันนะนี่น่าทึ่งมากเลยครับแต่ก่อนผมก็ไม่ทราบนะว่าทำจากอะไรแต่หลังจากที่เห็นองค์จริงแล้วจึงทราบว่า ทำจากหินเผานะครับ นะฮะลักษณะของเนื้อเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะฐานด้านล่างนะแบบเดียวกับพระรอดนะฮะเป็นหินเผาแบบเดียวกันเลยฮะ ครับมีความแกร่งความแข็งนะครับ แข็งมากเลยครับเนี่ยแข็งเหมือนหินครับ เนี่ยครับดูเนื้อดูลักษณะเนื้อเนี่ย แห้งในฉ่ำนอกนะครับ ลักษณะของหินเผาจะแห้งในฉ่ำนอกเสมอนะ ที่ฉ่ำนี้เนื่องจากการผุกร่อนการเกิดสนิม จากปัจจัยแวดล้อมภายนอกนะครับ นะ สำหรับกรณีพระรอดนะฮะ ก็จะ มีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ คือมีลักษณะของเนี่ยฮะเห็นไหมครับ มีการลักษณะผุแบบหินนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเนื้อผุยุ่ยด้านข้างนะครับเห็นไหม ผุยุ่ยด้านข้างแบบหินนะฮะและจุดที่ฉ่ำนี่ก็คือเนื่องจากการผุกร่อน เนื่องจากการเกิดสนิมของหินอีกทีหนึ่งนะครับ นะเห็นไหมครับลักษณะแห้งเลยครับ แห้งมากๆเลย ยกเว้นในจุดที่กร่อนนิดๆตรงนี้จะมีความฉ่ำบ้างเล็กน้อยนะฮะ นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีถ้ามีจุดกร่อนใดๆก็ตามนะฮะ จะมีลักษณะเป็นชั้นๆๆนะฮะแล้วก็เนื้อในสนิมเนื้อข้างในก็จะเกิดสนิมนะครับ นะฮะ เห็นชัดเจนมากกว่าผิวนอกนะครับผิวนอกจะมีการผุกร่อน ที่ทำให้มองไม่เห็นสนิมชัดครับ แต่ส่วนที่กร่อนไปเนี่ยสนิมจะปรากฏขึ้นชัดเจนเพราะว่ามันเป็น สีตัดกันระหว่างสีสนิมกับสีเนื้อเดิมนะครับ นะเห็นไหมฮะ นี่ฮะลักษณะของเนื้อหินผุจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากดินเผาหรือว่าดินดิบโดยสิ้นเชิงครับ นี่ครับ ดูสีนะครับ จะเห็นว่ามีลักษณะของเนื้อหินอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีลักษณะของความผุกร่อนอยู่ด้านนอกแต่ด้านนี้นี่กร่อนเนื่องจากการสัมผัสนะฮะ มันจะเป็นลักษณะของหินนะครับ แล้วก็มีสนิมประปรายนะครับ นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ จึงถือว่าเนี่ยครับ นำหิน ที่มีสีประมาณนี้ครับสีหินชนิดนี้เรียกว่าหินไดโอไรต์นะครับ นะถ้าเป็นพวกเขียวก็เป็นแอนดีไซต์ฮะ ถ้าเป็นสี แดงก็เป็นพวกพามิสนะฮะ ถ้าเป็นหินสีดำนะครับ พระรอดสีดำอันนี้ก็เป็นหินบาซอลนะครับเราหินเหล่านั้นมา เอาเก่าๆหน่อยนะครับ เอามาส่องดูเราก็จะเห็นลักษณะแบบเดียวกัน นี่คือวัสดุตั้งต้นที่ใช้ในการส่องพระรอดนะครับ แล้วก็ใช้ในการส่อง ฤาษีนารอดนะฮะ นะครับฤาษีนารอดก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ในการส่อง พระนางสิกขีนะครับ ทั้งสาม องค์นี้เป็นพระกรุเดียวกันนะครับคือกรุพระรอดมหาวัน เพราะนั้นเท่าที่ข้อมูลมีในปัจจุบันก็คือ พระหินเผานั้นมีอยู่เพียงกรุเดียวนะครับ คือกรุพระรอดมหาวันนอกนั้นเป็น ดินดิบครับ ดินเผายังไม่เคยเห็นครับ อาจจะมีผมไม่ทราบนะฮะ ถ้าหินดินเผาก็จะผุแบบ หินหินเผาครับหิน ผุผุผุแบบอิฐเผาครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะของดินดิบ ดินเผา หรือหินเผาต้องพิจารณาจากลักษณะเนื้อในและการผุกร่อนครับจึงจะจึงจะถูกต้องครับ แล้วก็ตัวทดสอบตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือความแข็งครับ นะครับ เพราะนั้นนี่คือหลักการที่ใช้ในการตัดสินว่า พระไหนเป็นเนื้ออะไร และพิจารณาอย่างไรตัดสิน แท้หรือเก๊ด้วยการเปรียบเทียบกับวัสดุธรรมชาติอะไรบ้างนะครับ ในกรณีหินเผา ก็ใช้หินเป็นตัวทดสอบครับ ไปหาหินมาทดสอบไปหาหินมานั่งดูและจะเข้าใจครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ